สวัสดีเดือนกันยาครับ ผมแซมนะครับ แซมจะพามาอัปเดตในส่วนของสต็อกโกดังวันนี้วันที่ 1 กันยายนนะครับผมว่าตอนนี้แซมมีรถอะไรบ้างนะครับผมนี่ ของแซมจะมีจัดไฟแนนซ์ของธนชาตินะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ รถมือ 2 เกรดพรีเมียมนะครับ กล้ารับประกันไมล์แท้ทุกคันนะครับการันตีได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับแซมต้องขอขอบคุณลูกค้า ของเดือนสิงหาคมทั้งหมด 15 คันนะครับที่แซมได้ปล่อยไปนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจแซมในการออกรถกับแซมนะครับแซมการันตีได้เลยว่าแซมดูรถให้ทุกคันไมล์แท้ทุกคันนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ให้ทุกคันเลยนะครับ ราคาถูกแล้วซื้อเงินสด ยังไม่มีเก็บ VAT ให้อีกนะครับเป็นราคาเงินสดเน็ตๆเลยนะครับไม่มีบวกอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่มา เดี๋ยวมาอัปเดตสต็อกกันนะครับ ก็ตอนนี้ของแซมเนี่ยก็จะมีตัวนี้ เข้ามานะครับเป็นตัวตอนเดียวอีซูซุนะครับ ปี 2018 เลขไมล์หลักหมื่นนะครับแต่ว่าเป็นตัวบานสไลด์ซ้ายขวานะครับนี่ นะครับสไลด์ยกขึ้นนะครับนี่ ยกขึ้นแบบนี้นะครับแต่ว่า ด้านท้ายจะเปิดไม่ได้นะครับจะไว้สำหรับวางในส่วนของตัว ล้อไม่ใช่ครับตัวรถเข็นนะครับไว้เหน็บรถเข็น แล้วก็จะมีคันนี้ครับตัวนี้จะเป็นปี 2018 นะครับ เลขไมล์แสนต้นๆนะครับ ราคา 339,000 บาทนะครับผม ถัดมาเป็นคันนี้นะครับคันนี้จะเป็น 4 ประตู ตัว 2.8 ตัว G นะครับ 4 wheel นะครับเลขไมล์ 77,000 นะครับ แซมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 749,000 นะครับ ส่วนคันนี้ก็รุ่นยอดฮิตก็ยังพอมีอยู่นะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับ4ประตูออโต้นะครับยกสูง 2.4e นะครับเลขไมล์หลักหมื่นราคา แซมจำหน่ายอยู่ที่ 579,000 บาทนะครับเลขไมล์หลักหมื่นก็จะมีอีกนะครับ ลานของแซมก็จะมีรถเยอะเลยนะครับผมมาดูคันนี้ดีกว่าด้านในตรงนี้ร่มๆนะครับ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบ รถก่อนส่งมอบให้ก่อนนะครับ จะมี Honda City คันนี้นะครับ City คันนี้ ราคา 439,000 บาทนะครับปี 2018 นะครับผม รถเอาผ่าแซมก็มีนะครับ ผมนี่ส่วนเอาผ่าคันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับเลขไมล์ 170,000 นะครับ ราคา 1,290,000 บาทนะครับ ดูภายในกันนี่ นะครับปี 2014 นะครับ 1,290,000 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของตัว 4 ประตูออโต้ ถ้าตอนนี้ถ้าเป็น 4 ประตูออโต้ยกสูง ตัว Carry Boy เนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นเนี่ยขายหมดไปแล้วนะครับ จะมีไมล์ที่แซมเช็คล่าสุดจะมีอยู่ที่ 103,000 นะครับที่น้อยสุดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งถ้าเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบไม่มี Carry Boy เนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นยัง พอหาให้ได้ยังพอมีอยู่ครับ รถสวยทุกคันนะครับแซมการันตีได้เลย แล้วก็จะมีอัลติสเข้าใหม่ครับอัลติสนะครับตอนนี้อัลติสจะเป็นปี 2018 นะครับ เครื่อง 1.6 ตัว G นะครับตอนนี้เลขไมล์ที่แซมเช็คล่าสุดเนี่ยจะอยู่ ราวๆ 100,000 ขึ้นแล้วนะครับ อย่างคันนี้ 146,000เนี่ยก็เลขไมล์แซมเปิดจำหน่ายราคา 429,000 นะครับ นี่ก็อีกคันหนึ่ง นะครับ ลองดูครับแซมการันตีรถสวยทุกคันนะครับ คันนี้ 129,000 อย่างคันนี้แซมก็เปิดจำหน่ายราคา 439,000 บาทนะครับ ค่าเลขไมล์ ขยับขึ้นราคาก็จะปรับลดลงนะครับอย่างดูคันนี้ 1402 นะครับ จะเป็นรถปี 18 1.6G ทั้งหมดนะครับ ถ้าอย่างคันนี้ 130,000แซมจะเปิดราคา 429,000 บาทนะครับ 1396 นะครับ คันนี้ เลขไมล์ 120,000ก็เปิดจำหน่ายที่อยู่ที่ 439,000 บาทนะครับ รถเพิ่งเข้าเมื่อคืนนะครับ เลขไมล์ 100,000 ขึ้นทุกคัน แต่ว่าสภาพสวยใช้งานน้อยนะครับอย่างคันนี้ 110,000 เนี่ยแซมเปิด 439,000 บาทนะครับนี่ ก็จะอยู่ราวๆ 4-5 คันนะอันนี้จะเป็นตัว แคปเตี้ยปี 2019 หน้าใหม่แล้วนะครับ ตัวหน้าล็อกโคให้ดูหน้าก่อน นะครับ นี่เป็นหน้าตัว Z Edition นะครับ ถ้าอย่างตัวนี้ แซมเปิดอยู่ที่ 419,000 นะครับ หน้าใหม่เลขไมล์ 146,000 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยแต่เป็นปี 18 นะครับ 2.4 เป็นตัว E นะครับ ได้ล้อแม็ก คันนี้เลขไมล์ 130,000 เลขไมล์ 130,000 คันนี้แซมขาย 439,000 บาทนะครับ แต่ถ้าคันนี้เป็นเลขไมล์หลักหมื่นเนี่ยแซมเปิดจำหน่าย 449,000 บาทนะครับนี่ เลขไมล์หลักหมื่น แล้วก็ <coughs> แซมจะมีตัว รถดำด้วยในปี 18 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสน กลางๆ 140,000นะครับ เป็นดัมนี่ให้ดู นะครับเป็น Toyota นะครับตัว Revo 2.4 นะครับ นี่เป็นดัม ลองกด นี่ครับ ขึ้นด้วยนี่ครับ เป็นแบบดัมนะครับ นี่เลย นี่นะครับแบบดัมนะครับ นี่ปรับลงมานะครับ คันนี้ปี 2018 นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ออกมาจากส่วนกลางถ้าราคามาเนี่ยเดี๋ยวแซมจะรีบแจ้งกับในทางคอมเมนต์เลยนะครับผม นี่ภายในนะครับมืดนิดนึงนะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์ 112,000 นะครับ Xpander ก็ยังมีอยู่นะครับเลขไมล์หลักหมื่นรถปี 2022 นะครับ นี่ ราคา 599,000 บาทนะครับ โอเค นี่ก็มีครับ Accord Hybrid ปี 19 นะครับ โอเคคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปแล้วเดี๋ยวแซมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าอยากที่จะเข้ามาดูรถโทรหาแซมครับ 0863543692 นะครับแซมอยู่บางพลีสมุทรปราการสี่แยกคลองขุดนะครับผมรถทุกคันของแซมไม่มีเก็บ VAT เพิ่มเติมถ้าซื้อเงินสดนะครับ ดอกเบี้ยแซมเริ่มต้น 2.99 ครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ โอเคย้ำเบอร์อีกครั้งครับ 0863543692 นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ เอื้อมนิ้วยาวฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แซมด้วยครับสวัสดีครับ